โอ้ย บ่ได้หลายแท้ ส่วนสิว่าสิอันเก็บแล้วยุงก็แฮงหลายพี่น้องพุ้นละ เว้ย พุ้นน่ะ ไข่โอโล แสดงว่าเห็ดอัน เห็ดขอนสนน่ะเนาะ เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดอิหยัง สิเกิดหลายอยู่ มีแนวโน้มอยู่ แต่เห็ดอันนี้ชนิดนี้นะ มันเกิดหลายแนวนี่ มันเกิดคู่กันนะ เออ เอาไปเด็ดแล้วก็ไปเก็บที่บ้านนะพี่น้อง แล้วมาเด็ดที่บ้านเอา นี่ แล้วค่อยไปตัดขามันแล้วค่อยเอามา ค่อยเอามาหว่านใส่นี่ ค่อยเอาขามันมาไว้คือเก่าหั่นนะ มันเกิดให้เฮาได้กินอีกหั่นนะ เออ โอ้ย อ่อนซ้อนคักหลายคักเนาะพี่น้องเนาะพุ้นนะ เก็บม่วนคักบาดนี้มื้อนี้ สมกับหายาก เอ้ย สมกับอยากหาแหน่ เห็ดแนวนี้เนี่ยแม่ เอ้ย เอาบ่หวาดบ่ไหว เบ้ย หลายคัก เจ้าสิดูกินบ่ ดูแล้วข่อยมัก เห็ดอันนี้ เออ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ นี่เขาคือเกิดหลาย ข่อยงง พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลายคัก หลายคักหลายแน่แท้ หลายกะจ่มตัวนี่ข่อย เอ้ย จ่มดีใจเด้ บ่แม่นจ่มบ่ดีใจ พี่น้องเบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ เกียบมันเครื่องคู่แล้วตัวนี้ เข้าไปหาข้างในอีกพุ้นนะ โอ้ย หลายคักพุ้นนะ นี่มันเป็นดอกแล้วตัวนี้เห็นบ่ นี่เห็นเนาะ นี่ดอกอ่อนมัน เอ๊ะ ถ้ามันเป็นดอกแฮงถึงงาม ดอกก็แซ่บแล้ว แกงแซ่บตัว ข้อยสิเอาไว้ดอก ให้มันเป็นดอกกันนะว่ะ พุ้นน่ะละ บ่แม่นสิเคิ่งกับคู่หรือบ่พี่น้องละ พุ้นน่ะ โอ้ย แฮงเลี้ยวไปแฮงหลาย มันพอแล้วล่ะ จะไปแกงกิน มันหลายโพด โอ้ย เอาไว้ ยังหลายคักได้พี่น้องละ พุ้นน่ะ อยู่ในนี่แตกยาวๆ อยู่พุ้น พุ้นละ ป๊าด เต็มขอน ว่าสิพอยามใดกัน สิพอยามใดก็เอาคือเก่า ฝรั่งสิว่าอีนายนี่เฮ็ดอีหยังน้อ เก็บอีหยัง เก็บเห็ดอีหยังน้อ สิว่าได้เนาะ พุ้นน่ะ ว่าสิบ่เอา มันก็อันพ้อไปเรื่อยแหม มันก็หลายไปเรื่อยเนาะ โอ้ย นี่ยังแซ่สะเถอะนะบัด เสียดายแท้ ดึงหวดมากกับพังเบิดตัวนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อนี่ ขอบคุณพระเจ้าเด้อนี่ เอ้ย ม่วนคัก พุ้นละ อันนี้แฮงหลายพุ้นน่ะ เต็มขอน เอาบ่ได้ เดี๋ยวมื้อรุ่นข้อยสิมาเอาใหม่ ข้อยได้ไปหลายแล้ว ฟันออก หมามันเห่า ข้อยรำคาญ มันฮ้องนะ มันฮ้องหาข้อย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ข้อยนี่ละตัดไม้มานะ ข้อยก็เอามาวางใส่นี่ ด่าเจ้าของนั่น ต้องโทษตัวเองนะ ฉันทั้งนั้นที่ทำมัน <laughs> คุณเอา เอากับสันที่ไหนอะ เออ โอ้ย อีหยังนั่น โอ้ย อิหยังน่ะ แตกซ่าออกมานี่ หลายคัก มาหลายแท้ กินลงไปพี่น้องพุ้นน่ะ แม่มันนี่ เก็บบ่เบิดเด้อพี่น้องนี่ ปล่อยให้มันเป็นดอกก่อนบานเต็ม เต็มพื้นดินเลย บ่อึด บ่อึดกินบานนี่เห็ดอันนี้ มันก็แซ่บแล้ว พอดีใจคักละ บ่แม่นสิเคิ่งกะคุบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เคิ่งกะคุอีหลี